ขอบคุณคุณนิติพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับทีมยิงปืนรณยุทธไทยนะคะ เชื่อว่าในรายการต่อๆไปรวมทั้งรายการที่ใหญ่กว่านี้ ก็น่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ
ครับติดตามกันต่อเนื่องนะครับ ไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกแล้วกันนะครับ เกมนัดรองสุดท้ายของเลกแรกนะครับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ถึง สาม เซตรวดครับ วอลเลย์บอลลีกอาชีพนะครับเอสโคล่าไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ห้า นะครับหรือว่าเกมนัดที่ ห้า ซึ่งเป็นนัดรองสุดท้ายของเลกแรกนะครับ ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่ง สนามกีฬาเทศบาลนครปฐมครับคู่ที่ถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับ ประเภททีมชายแชมป์เก่า ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ เสื้อแดงสลับดำพบกับเกาะกูดคาบาน่า เอ โฟร์ เอส นะครับ เกมนี้ไดมอนด์ฟู้ดส่งผู้เล่นตัวหลักอย่างอนุชิตภักดีแก้ว ชัยวัฒน์ถุงคำ และก็ทางด้านของโคเฮ ยานากิซาวะนะครับ หัวเสาชาวญี่ปุ่นลงสนาม ขณะที่เกาะกูดคาบาน่ามีมาวินมณีพงษ์จักรภพแสงสี
ได้ครับสุภชัย
มนตรีพ่วงลิฟสามนักตบทีมชาติเช่นเดียวกันนะครับว่าเป็นไดมอนด์ฟู้ดครับ อดีตแชมป์เมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับอาศัย
ก็ ดูหัวเสาลูกนี้โอ้ไม่ดีครับรัชนนท์
การตบหัวเสาที่รุนแรงของทีมชาติอย่างชัยวัฒน์ถุงคำ
ยานากิซาวะ ดูจังหวะเขาเล่นกับบล็อกครับยานากิซาวะครับ
แล้วก็การบล็อกของยูดาบูต้า บอลเร็วชาวอินโดนีเซียครับ เอาชนะไป สามเซตรวด
ยกบอล
นะครับ
แต่คะแนนก็ถือว่าไม่ห่างนะครับ
ปัจจุบันเสิร์ฟที่สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ต่อสิบสอง
ณัฐพลว่ายังไงให้เกมไหมโอ
ครับเก็บเพิ่มอีกสามคะแนน มีสิบเอ็ดแต้มนะครับขึ้นมารั้งอันดับที่
้ยังไม่ยอมณัฐพลครับ
สาม บนตารางคะแนน ส่วนเกาะกูดคาบาน่ามี เก้าคะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับที่ห้า
สิบสองต่อยี่สิบสี่ครับ
แต่ทั้งสองทีมก็ผ่านเข้าเลกสองทั้งคู่นะครับ
ผมแต่งสีเสิร์ฟครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ
ไปดูผลคู่อื่นนะคะ ประเภททีมหญิงค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์เอาชนะแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติไป
แรกต้องแก้ไขยานากิซาวะนี่ปิดเกมด้วยยานากิซาวะนะครับ
สามต่อศูนย์เซต
ก็
และไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟค่ะเอาชนะนครนนท์สามต่อศูนย์
จบ เกมไปในเซตที่สามนะครับ
เซตเช่นกัน
ก็
สำหรับในสัปดาห์ที่หกค่ะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเลกแรกแข่งขันกันที่โรงยิมสี่พัน
สรุปผลนะครับก็เป็นไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ
ที่นั่ง สนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐมเกมวันศุกร์ที่สิบห้าธันวาคมนี้นะคะ
พบ กันอีกครั้งนะครับในรอบ สิบแปดนาฬิกาครับ ในคู่ที่สามประเภททีมหญิง
เอบี ทีทูเอช ดี จะถ่ายทอดสด
เป็นบอลเร็ว
เป็นเกมนี้นะคะ ทีมชายระหว่างพิษณุโลกวี
บอลเร็วจังหวะ
ซี จะพบกับเกาะกูดคาบาน่าเอโฟร์
ที่จะเข้ากับ เซตเตอร์หรือแม้แต่บอล
เอส ก็ติดตามได้ทาง เอ็น บี ทีทู
เขาประสานเนี่ย
เอชดี ของเราค่ะ
ครับแล้วก็
คนเนี้ยเข้าที่ตำแหน่งหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้
เล่นกันสนุกเลยนะครับ ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงครับ ติดตามวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ครับ